อัตราเร่งก็ถือว่าสมบูรณ์นะคุณผู้ชมเครื่องเกียร์ไม่มีดังนะครับเกียร์ยังสมบูรณ์เปลี่ยนเกียร์ smooth นะครับไม่กระโชกโฮกฮากไม่กระชากเลยนะคุณผู้ชมสำหรับรถคันนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยนะคุณผู้ชมสำหรับรถคันนี้นะครับ ดูคลิปนี้มามีส่วนลดทันที เจ็ดหมื่น บาทนะครับสำหรับ ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ DVD NAVI ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวคันนี้นะครับรถคันนี้รับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำปัดตัดต่อกอไม้สวมซากรถคันนี้ผมบอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานเดี๋ยวเรามาดู detail และรายละเอียดของเจ้ารถคันนี้กันนะครับว่าน่าใช้ยังไงนะครับโอเคครับคุณผู้ชมด้านหน้านะครับเป็นไฟ Daytime Running Light เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime มาให้ด้านล่างมีตัดหมอกนะครับกระจังหน้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยการใช้งานนะครับกันชนหน้าเราเคลียร์สีมาแล้วครับตอนแรกมันจะมีสะเก็ดหินนิดหน่อยแต่ว่าเราเคลียร์สีมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะครับล้อจะเป็นล้อแม็กนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะยางเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับยางอันนี้มันจะปีเก่าไปนิดนึงเดี๋ยวผมดูแลเป็นยางปีใหม่ขึ้นมาให้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าล้อใช้งานได้ยาวๆนะยางเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับกระจกมองข้างจะเป็นกระจกมองข้างโครเมียมนะครับไม่มีร่องรอยนะคุณผู้ชมสวยนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้แล้วด้าน ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็น บันไดขึ้นนั่นเองนะครับรถคันนี้จัดทรงมาแล้วนะคุณผู้ชมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านมือเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะมาพร้อมกับกันสาดของ MU-X ตรงรุ่นเลยนะของเดิมจากศูนย์นะครับ เรามาดูโครงสร้างกันบ้างครับคุณผู้ชมนี่นะครับผมจะเริ่มจากเม็ดอาร์ค ประตูหน้าซ้ายก่อนนะนี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะคุณผู้ชม นี่ครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนครับตรงนี้ผมการันตีนะครับแผงประตูใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมอาจจะมืดนิดนึงนะคุณผู้ชมตอนนี้เมื่อกี้แดดยังจ้าเลยตอนนี้ฝนครึ้มมาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีบรีวิวนิดนึงนะครับประตูด้านหลังซ้ายก็ใหม่กริบนะครับไม่มีร่องรอยการชนนะครับขอบประตูไม่มีแตกนะครับ เดี๋ยวมารู้ว่าเม็ดอาร์คด้านหลังขวากันบ้างครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยนะคุณผู้ชมสำหรับรถคันนี้นะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อกอไม้สวมซากแต่อย่างใดนะผมรับประกันได้เลยนะครับคันนี้ตรวจพบเจอเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านเดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านหลังกันเลยนะครับคุณผู้ชมไฟท้ายของเขาก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ยังเป็นไฟหล่อไส้อยู่นะครับด้านหลังสวยนะคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูประตูหลังด้านขวาอ่าประตูหลังประตูที่ห้ากันบ้างนะคุณผู้ชมนี่นะครับ น็อตนะครับไม่เคยขยับนะครับน็อตประตูด้านหลังนะครับไม่เคยขยับแน่นอนนะครับรถคันนี้ผมรับประกันนะครับ นี่ครับภายในก็ใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยแล้วก็ด้านหลังนะคุณผู้ชมนี่ที่สำคัญเลย ที่ชาร์จเขาให้มาเยอะมากๆนะครับด้านหน้าหนึ่งตรงตรงกลางหนึ่งครับด้านหลังอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สามารถชาร์จแบตได้นะครับมีเด็กลูกเด็กเล็กแดงสามารถนั่งชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยนะครับสบายๆรางน้ำเดิมๆจากโรงงานไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยการชนนะครับรางน้ำเดิมๆเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบผมการันตีรถคันนี้สวยจริงใครที่หาเจ็ดที่นั่งผ่อนสบายๆผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคุณผู้ชม นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมอยู่ครบนะทุกจุดนะครับซอกในเดิมแผงประตูเดิมๆใหม่กริบ เจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากนะคุณผู้ชมสำหรับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ประตูที่ใช้งานเยอะที่สุดแล้วก็คือเป็นประตูฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ ไงใหม่ไหมคุณผู้ชมซอกในเดิมนะครับประตูเดิมทุกอย่างเดิม สวยนะคุณผู้ชมสำหรับรถคันนี้ ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะคุณผู้ชมสำหรับรถคันนี้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับว่าห้องเครื่องของคันนี้จะใหม่แค่ไหนคุณผู้ชมไปครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องเครื่องของเจ้ารถคันนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์เลยกันเลยนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์ใหม่กริบนะครับเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มนะครับนี่แผ่นเพจคุณผู้ชมแผ่นเพจเดิมๆนะครับแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ครับเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มนะครับใหม่ๆกริบๆแบบนี้ฝาไม่มีริ้วรอยนะคุณผู้ชมนะครับรถสวยนะคันนี้นะครับที่สำคัญนะครับผมมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกสองปีนะครับ สองหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับจากผมเต๋าบิ๊กคาร์นะคุณผู้ชมรถคันนี้สวยจริงสวยมากนะคุณผู้ชม ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับนี่ครับฝานะครับมีสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารของเจ้ารถคันนี้กันนะครับว่าใหม่แค่ไหนครับคุณผู้ชมไปครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ภายในของเจ้า ISUZU MU-X นะครับ สามจุดศูนย์ DVD N คันนี้แล้วนะครับรถคันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าภายในของเขาใหม่มากๆนะครับเราเริ่มจากประตูฝั่งขวาก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแผงประตูนะครับยังใหม่นะครับปุ่มกระจกนะครับยังไม่ลอกนะคุณผู้ชมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังมี multifunction มี cruise control อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะครับพวงมาลัยไม่มีลอกนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะคุณผู้ชมอันนี้รับประกันไมล์แท้นะครับจากศูนย์นะรถแปดปีนะครับไมล์แสนสี่พันโลเอ้ยแสนสี่หมื่นโลผมก็บอกได้เลยว่าตามตามการใช้งานนะคุณผู้ชมมาแบบไหนเราขายแบบนั้นนะครับเราไม่มีการกอไมล์ไม่มีการตัดต่อกอไมล์สวมซากนะครับรับประกันตรงนี้นะครับมีประวัติพวกนี้มาเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับนี่ครับตรงกลางก็จะเป็นเนนะครับเป็นเนระบบนำทางนั่นเองแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านล่างก็มี power outlet มาให้หนึ่งช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ มี power outlet หนึ่งช่องนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะคุณผู้ชมเบรกมงเบรกมือเป็นยังเป็นสลิงอยู่นะครับ เบรกมือตรงนี้เป็นสลิงนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ก็เป็นปรับอ่าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นลงได้ปกตินะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็น manual นะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเท่านั้น แต่ว่าเบาะไม่มีปีก ปีกเบาะไม่มีล้มนะคุณผู้ชมนี่นะครับ ไม่มีรอยแตกนะ เบาะเดิมมาจากเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเก่าใช้งานค่อนข้างที่จะถนอมเลยนะคุณผู้ชม โอเค ตรงกลางก็อ่าช่องเก็บสัมภาระก็ได้ไม่ก็ได้พอสมควรคุณผู้ชมใส่สัมภาระได้พอสมควรเลยนะครับ ด้านหน้าไฟติดนะครับ อ่าโอเคนี่นะครับ ที่บังแดดก็จะมีกระจกมาให้นะครับ ฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งคนขับไม่มีนะคุณผู้ชม นี่นะครับ ก็โอเคนะคุณผู้ชมสำหรับ นี่ตรงนี้มี power outlet ให้หนึ่งช่องนี่นะครับสำหรับ อ่าผู้โดยสารนะครับ สามารถเสียบสายชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับ เอกสารก็ครบนะคุณผู้ชม โอเค สวยมากนะครับรถคันนี้ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะคุณผู้ชมพรมหลังคาไม่มีริ้วรอยนะครับ สวยสวยจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนที่สองกันบ้างครับคุณผู้ชมว่ามีอะไรน่าใช้เออผมลืมคุณผู้ชมนี่นะครับ รถคันนี้นะครับ ใครที่สนใจและดูมาจากคลิปนี้นะครับ ผมมีส่วนลดจากตรงนี้นะครับ ให้ เจ็ดหมื่น บาทเลยนะคุณผู้ชมจาก เจ็ดสามเก้า เหลือ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครที่จองมาจากคลิปนี้นะครับแคป ที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ทักมาหาผมเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ แคปตรงนี้นะครับมาให้ผมนะครับ ผมมีส่วนลดให้ทันที เจ็ดหมื่น บาทนะใครที่สนใจนะครับ รีบๆนะคุณผู้ชมมาก่อนได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนที่สองกันบ้างครับคุณผู้ชมว่าน่าใช้ยังไงครับไปครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ห้องโดยสารตอนที่สองกันแล้วนะครับโอ้โหคุณผู้ชมห้องโดยสารตอนที่สองสบายแอร์เย็นนะนี่เปิดแอร์ด้านหลังมีที่ปรับอุณหภูมิอ่ามีที่ปรับพัดลมแอร์ให้ด้วยนะครับมีจอด้านหลังนะครับแอร์นี่ไฟติดครบนะครับพรมหลังคาไม่มีริ้วรอยนะครับเบาะด้านหลังของเบาะอ่าด้านหน้านะครับก็จะมีช่องอ่าที่ที่แขวนสัมภาระมาให้ช่องเก็บเอกสารมีให้สองช่องนะครับที่สำคัญนะคุณผู้ชมด้านหลังตรงนี้นะครับมี เอ ซี นะครับมีมีมีอ่าเต้า เอ ซี ให้ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็มี ยู เอส บี ให้อีกนะครับตรงนี้นะครับ ยู เอส บี ขออนุญาตแกะนิดหนึ่งนี่ครับมีให้อีกสองพอร์ตเลยนะคุณผู้ชมรถคันนี้มีพรมรองพื้นมาให้เพราะฉะนั้นดูแลความสะอาดได้ดีแน่นอนนะครับด้านหลังเบาะด้านหลังก็ไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยการใช้งานนะคุณผู้ชมนี่นะครับที่วางแขนก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยกันถึงสองช่องเลยนะครับนี่นะเบาะเบอะอะไรนั่งสบายนะคุณผู้ชมปรับความสูงตามต้องการได้เลยนะครับ headroom เหลือเยอะนะครับ legroom ไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมเหลือเป็นคืบเลยสบายสบายนั่งเดินทางไกลไม่อึดอัดแน่นอนกระจกมองข้างนะครับบานใหญ่ไม่อึดอัดนะฟิล์ม Hi-Kool เรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์มไม่มีริ้วรอยนะใช้งานได้อีกยาวๆเลย สองสาม ปีมีแน่นอนสบายๆครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับห้องโดยสารผมก็ให้คะแนนที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมสำหรับรถปี สิบเจ็ด ผมบอกได้เลยว่าไม่น่าเกลียดนะคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไป ลอง test drive กันดูนะครับว่าอัตราเร่งของเขาจะเป็นอย่างไงนะครับและช่วงล่างจะเป็นอย่างไรครับน่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนไปครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะมาลอง test drive เจ้า ISUZU MU-X ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้กันนะครับ นี่ครับช่วงล่างยังดีนะคุณผู้ชมหล่นโดดสะพงสะพานเนี่ยผมลองดู นี่ครับไม่มีเสียงนะช่วงล่างจัดทรงมาแต่ว่ายังยังนิ่มอยู่นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้นี่พร้อมใช้งานสุดๆสำหรับใครที่หาเจ็ดที่นั่งราคาสบายๆกระเป๋าผมแนะนำคันนี้เลยนะครับนี่นะครับคอนโซลคอนโซลอะไรใหม่นะครับทัศนวิสัยด้านหน้าชัดเจนนะครับฟิล์มเป็น Hi-Kool รอบคันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสู้แดดครับเนี่ยแดดจ้ามากนะครับวันนี้แดดร้อนมากๆก็คือแอร์เย็นนะครับมีเนด้านหน้านะครับ รถขับดีนะคุณผู้ชมขับดีมากๆนี่ครับอัตราเร่ง อัตราเร่งก็ถือว่าสมบูรณ์นะคุณผู้ชมเครื่องเกียร์ไม่มีดังนะครับเกียร์ยังสมบูรณ์เปลี่ยนเกียร์ smooth นะครับไม่กระโชกโฮกฮากไม่กระชากเลยนะคุณผู้ชมสำหรับรถคันนี้นะครับ พร้อมใช้งานใครที่หาอยู่ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคุณผู้ชมรถจัดทรงมาแล้วเปลี่ยนล้อมาแล้วนะครับขับหล่อๆอย่างเดียวเติมน้ำมันหล่อๆอย่างเดียวส่วนเรื่อง warranty เครื่องเกียร์ผมมีแถมให้สองปี สองหมื่น กิโลเมตรเลยนะใครที่สนใจผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับขับเติมน้ำมันขับหล่อๆอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยพร้อมใช้งาน นี่ครับผมลองลองลองโยกดูนิดๆหน่อยๆนะคุณผู้ชมนี่นะ นี่นะช่วงล่างดีมากๆนะครับใครที่หาอยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้เหมาะมากๆนะครับจอดไม่นานแน่นอนและที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับจากราคาเจ็ดสามเก้าเดี๋ยวเราไปดูท้ายท้ายคลิปกันนะครับว่าผมจะทำส่วนลดให้คุณผู้ชมได้เท่าไหร่ใครจองเข้ามาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับจองปากเปล่า ไม่ได้ลดนะคุณผู้ชมผมบอกไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใครจองเข้ามา หนึ่งพัน บาทผมมีไฟแนนซ์บริการทั่วประเทศนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านผมส่งรถให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรเลยนะ สบายสบายคันนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะครับฟรีดาวน์นะครับรถคันนี้โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไป ดูช่วงล่างของเจ้ารถคันนี้กันครับว่ารถคันนี้ช่วงล่างเป็นยังไงครับแล้วก็ใหม่จริงไหม ที่จัดทรงมาเปลี่ยนอะไรมาบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมไปครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ช่วงล่างของเจ้า ISUZU MU-X คันนี้กันแล้วนะครับคันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะครับจะเห็นว่าสปริงด้านหลังนะครับจะเป็นสปริงสีน้ำเงินนะแต่ว่ารถขับดีแน่นอนนะครับ ทุกอย่างยังเป็นเดิมๆหมดนะครับยกเว้นช่วงล่างนิดหน่อยนะครับก็คือจะมีสปริงมีโช้คหน้านะครับที่เปลี่ยนมาแล้วนะครับทุกอย่างสมบูรณ์นะคุณผู้ชมโช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ marking color ทุกอย่างอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างครับคุณผู้ชมนี่ครับเพลาเพลากลางก็ยังใหม่อยู่นะครับนี่ใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับนี่สติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ ท่อแครตอยู่ครบนะครับเกียร์ไม่เยิ้มนะครับช่วงล่างไม่รั่วไม่ซึมไม่มีน้ำมันซึมเลยนะคุณผู้ชมแม้แต่นิดเดียวนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมที่ผมบอกว่ารถคันนี้จัดทรงมาแล้วนี่นะครับโช้คได้ทำการเปลี่ยนมาแล้วนะครับคุณผู้ชมขับดีแน่นอนนะขับดีกว่าโช้คเดิมแน่นอนนะครับจัดทรงเรียบร้อยพร้อมใช้งานสุดๆนะครับบูชปีกนก ลูกหมากกันโคลงยังสมบูรณ์นะครับใช้งานได้ยาวๆนี่ครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ายางกันฝุ่นนะครับลูกหมากปลายแหลกอะไรครบนะครับเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับไปสรุปค่าตัวกันแล้วก็ค่างวดของเจ้ารถคันนี้กันครับไปครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวเจ้า ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ D DVD NAVI นะครับปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวคันนี้นะครับที่สำคัญนะผมบอกได้เลยนะครับใครที่ดูมาจากคลิปนี้ของผมนะครับนะครับราคาตรงนี้ เจ็ดสามเก้า ผมจะปรับราคาลงให้คุณผู้ชมที่ดูมาจากคลิปของผมอีก เจ็ดหมื่น เหลือราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคนที่ดูมาจาก YouTube ของผมเท่านั้นนะครับผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญานะครับ เงินเดือนเป็นสองเท่าของค่างวดนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมสำหรับพนักงานบริษัทนะครับที่มีใช้บัตรเครดิตมาอย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไปนะผ่อนดีผ่อนตรงนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถพ่อค้าแม่ค้านะครับมีสัญญาเช่านะครับทุกอย่างมีเอกสารชัดเจนนะครับเราซื้อรถคันนี้ได้นะครับเรื่องรายได้ขอเป็นสองเท่าของค่างวดขึ้นไปนะครับขอไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคุณผู้ชมรถคันนี้จอดไม่นานแน่นอนนะครับเพราะปรับราคาลงผมปรับราคาลงมาให้ เจ็ดหมื่น นะใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดไม่ควรพลาดทุกกรณีนะครับอยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์บริการทั่วประเทศจัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับผมมีรถบริการช่วยมีรถสไลด์ส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลนะสำหรับใครที่อยากวิดีโอคอลดูรถนะครับ add ไลน์ผมมาผมสามารถวิดีโอคอลให้คุณผู้ชมได้ดูรถทุกจุดเลยนะอยากดูละเอียดมากกว่าที่ผมรีวิวยินดีนะครับรถคันนี้จอดไม่นานนะครับเซลล์เต๋าขออนุญาตฝากฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางช่องทางการติดต่อของผมไว้ด้านบนนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนจอดไม่นานนะคุณผู้ชมรีบๆเลยนะครับนะครับคันนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.